มันมีจิตวิทยาครอบงำจิตใจ ให้เขามีแค่คุณ สิ่งนี้คนมันจะไม่อยากไปจากคุณ ถ้าคุณมีสิ่งนี้คนมันจะไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับ ขอเวลาส่วนตัวยังไม่อยากมีแฟนนะครับ หรือว่าอยากอยู่เป็นอิสระยังไม่อยากมีใคร ยังไม่อยากทำให้ใครเจ็บคุณมัน ดอกฟ้าฉันมันหมาวัดต่างๆมันคือการปฏิเสธทางอ้อม คนปฏิเสธคุณทางอ้อม เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ การที่คนไม่เห็นคุณค่าของคุณ มันเกิดจากการที่คุณไม่ present คุณค่าให้เขาเห็นครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่มีปัญหาความรักครับเขาจะคิดงี้ครับ ว่าเขายืนอยู่เฉยๆครับ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาจะมีความสุขนะครับ เพราะอันนี้คือแฟนครับ ฉันจะมีความสุขได้ เพราะแฟนเนี่ยเห็นคุณค่าของฉัน แล้วฉันจะเท่ากับ happy ครับ เพราะเนี่ยเขาต้องเห็นคุณค่าของฉันสิ แล้วมันต้องพรรณนา1 2 3 4เรารู้สึกว่า ทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณค่าของฉันนะครับ พอคุณรู้สึกว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราครับ คือเขาเมินไปทางอื่นครับ นะครับ ตรงนี้มันไม่เห็นแล้ว คุณเลยรู้สึกว่านี่คือความเจ็บปวดครับ นี่คือความ fail ครับ แต่ครูคมจะบอกว่ากระบวนการคิดนี้ผิดครับ คนมันจะไม่อยากขอแยกตัวออกไปอยากไปเป็นอิสระนะครับ ไม่อยากมีแฟนต่างๆพวกนี้ถ้าคุณเป็นคน present คุณค่าให้เขาเห็นก่อนครับ และเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณนะครับ เขาตระหนักถึงคุณค่าของคุณ มันเลยมุ่งหวังในตัวของคุณครับ ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนมันจะมีคำคำหนึ่งที่เป็นความลับ แล้วถ้าคุณเข้าใจความลับนี้ว่าคุณคบกับใครก็ตามแต่ คุณจะเป็นที่หนึ่งในโลกทางความคิดของคนคนนั้น ไปตลอดทั้งชีวิตครับ หรือคุณจะครอบงำจิตใจในโลกของคนคนนั้นไปตลอดทั้งชีวิต คนเราใช้ความคิดและตรรกะมาจากสมองส่วนไหนครับ reptilian brain มาจากสมองสัตว์เลื้อยคลาน สมองส่วนนี้เป็นสมอง fast thinking ครับ คิดแบบเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ คุณกำลังให้อำนาจคนคนหนึ่งเห็นคุณค่าของคุณเนี่ยจากสมองส่วนที่โง่ที่สุดของเขา แล้วคุณมานั่งร้องเนี่ยสมองส่วนที่โง่ของเขาเนี่ย <laughs> ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของฉันนะครับ เพราะสมองส่วนนั้นมันจะคิดมาจากอคติครับ มันไม่ได้คิดมันไม่ได้เวทน้ำหนักอ๋อคุณให้เงินเขาไปเท่าไหร่ คุณช่วยเหลือไปเท่าไหร่ คุณ support ไปเท่าไหร่ คุณทุ่มเทเขายังไง เขาไม่ได้คิดจากส่วนนี้ครับ สมอง reptilian brain มันอิงจากความรู้สึกเป็นหลัก เพราะงั้นเนี่ยต่อให้คุณช่วยเหลือขนาดไหน แต่ถ้าคุณบ่นก่อนด่ากันมันก็มองว่าคุณแย่ครับ พอมันมองว่าคุณแย่มันเลยมองไม่เห็นคุณค่าของคุณครับ แล้วคุณก็ท้อ fail จังเลยทำไมมันไม่เห็นคุณค่าของฉัน ไม่ว่าคบกับใครเดี๋ยวคุณก็มีปัญหาตลอด เพราะคุณกำลังอยู่ในสมการที่ผิด สมการที่ถูกก็เลยครับ เราเนี่ย present คุณค่าครับ เมื่อเขาเห็นคุณค่า เขาเลยมีการมุ่งหวังหรืออยากได้คุณครับ เรื่องนี้อยู่ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟน หน้าที่ของคุณคือ คุณมีหน้าที่ยั่วให้อีกฝ่ายอยาก เมื่ออีกฝ่ายเกิดความอยากก็ต้องการคุณ สนองความอยากครับ คนมันจะไม่เห็นคุณค่าของคุณหรอกครับถ้าคุณยังไม่ได้ยั่วครับ ครูคมเคยบอกหลายครั้งนะครับว่าถ้าคุณเป็นดอกไม้เนี่ยดอกไม้มีหน้าที่สร้างคุณค่าในตัวเอง เพื่อให้ผีเสื้อมันบินเข้ามาหนึ่งคือการดึงดูดเข้ามาครับ สองครับคุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกอบอุ่นครับเมื่อคุณทำครบ2องค์ประกอบนี้มันจะเกิดองค์ประกอบที่3ครับคราวนี้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วเขาจะเริ่มเกิดความอยากและเขาก็จะใช้ชีวิตมาจีบคุณครับหรือมาพยายามทำให้คุณพออกพอใจหรือเสียดายคุณครับกลัวว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณครับ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้จะอยู่ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนครับ มันจะมี25วิธีทำให้คนอบอุ่น จำไว้ครับ ถ้าคนไม่รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นคนจะตัดใจจากคุณได้ง่ายแต่ถ้าคนรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความอบอุ่นคนจะตัดใจจากคุณได้ยากให้พิมพ์รหัสครับครูคมสอนดีครับแล้วเดี๋ยวบอทเนี่ยจะส่ง ทั้ง25วิธีนี้ไปให้คุณทั้งหมดเลยครับให้เอาเทคนิคไปใช้แบบออเดิร์ฟนะครับนะ